โอ้โหพี่น้องดูฮะ ลูกแดงเต็มต้นเลยฮะเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโหของน้าเล็ก ลูกยิ่งเยอะลูกยิ่งใหญ่ สียิ่งแดงเข้มสวยมากๆฮะ นี่แหละ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ฮะเนี่ย ปลูกไว้กินก็ได้ ประโยชน์เหลือหลายจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะ สดใสสดชื่นกันอีกแล้วเมื่อคืนมีฝนตกนะ ก็เป็นคืนที่สองที่ฝนตกติดต่อกันนะ หลังจาก เลือกตั้งเสร็จแล้วนะแล้วก็ได้ผู้แทนของเราเข้าไป นะสรรหานายกนะก็ ว่ากันไปขบวนการทางการเมืองก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาไปนะ เราก็ สบายสบายละ นะ เป็นหน้าที่ของผู้แทนหน้าที่ที่เขาจะไป สรรหานายกกันหรือว่าไป ตั้งทีมงานนะเพื่อที่จะไปทำหน้าที่แทนพวกเราฮะ ส่วนพวกเราก็ ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะอย่าไป วุ่นวายอย่าไปซีเรียสอย่าไป ทะเลาะอะไรกันอีกล่ะ ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาไป เราก็ รอรับผลงานของเขาทำได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไปนะ นะ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องคิดมากนะ ชมดอกไม้สวยๆในสวนนะเยอะแยะหลากหลายนะหลากหลายสีสันหลากหลายชนิด นะเพียบ นะ ดูแลจิตใจมันชื่นบานมันผ่อนคลายฮะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกัน ดูฮะ มะม่วงหาวมะนาวโหของน้าเล็กฮะ ลูกแดงเต่งสวยจริงๆฮะ มองไปทางไหนก็ สดชื่นฮะ สีเขียวๆตัดกับสีแดงหรือว่าสีชมพูเนี่ย มัน สวยงามจริง นี่แหละความสุขของเราฮะ มาชื่นชมกับผลงานที่เราทำไว้นะปลูกไว้นะ ปลูกเพราะเราชอบปลูกเพราะเราเห็นแล้วสีสันมันสวยงาม นะแล้วก็ เอามาปลูก ซื้อมาต้นละสองร้อยฮะตอนนั้น ปลูกปีแรกก็มีลูกแต่ว่าก็นิดหน่อย สูงประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ยผ่านไปสี่ห้าปีเนี่ย โอ้โหต้นใหญ่มาก แถมต้องคอยตัดแต่งไม่ให้มันพุ่มใหญ่เหลือเกินฮะนะ ดอกอย่างนี้ตลอดนะเนี่ย ดอกของเขาก็สวยนะดอกสีขาวเนี่ยเนี่ย ดอกอย่างนี้นี่ก็ มีลูก ติดทุกลูก ดีจริงๆฮะ เนี่ยถ้าเราปลูกไม้แล้วมี ดอกอย่างนี้แล้วติดลูกอย่างนี้โอ้โหมัน สุดยอดเลย แถมยังไม่เปลืองพวก ไอ สารเคมีไม่เปลืองอะไรที่ ต้องคอยกำจัดแมลงด้วย ถือว่า สุดยอดเลยล่ะนะไม้ชนิดนี้ แนะนำเลยว่าน่าปลูก ประโยชน์ของการนำมาใช้สอยนำมากินนี่ก็ ถือว่าประโยชน์มากมาย ให้วิตามินซีสูงให้เรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะ กินบ่อยๆก็ ชะลอวัยนะ ต่อต้านมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย นะถือว่าดีมากๆเลย เราไปทำ ดองก็อร่อยไปจิ้มพริกเกลือสดๆก็อร่อย นะ แล้วเอาไปเชื่อมหรือจะเอาไปทำแช่อิ่มได้ทั้งนั้นนะ หรือน้ำปั่น น้ำปั่นของ มะม่วงหาวนี่ก็ สีสันสวยงามอร่อยด้วย รสชาติเปรี้ยวอมหวานเนี่ย เยี่ยมเลย หรือเป็น น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยที่เขาใส่ขวดบรรจุขวดขายก็อร่อยฮะ เนี่ย ประโยชน์เหลือหลายจริงๆแล้วปลูกง่าย ดูแลก็ไม่ยุ่งยาก เนี่ยก็ถือว่า น่าสนใจนะน่าปลูก เดี๋ยวดูว่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงต้นเนี่ย เนี่ยมาดูมุมกว้าง อีกหนึ่งก็เนี่ยเห็นไหม แดงชมพูแซมแซมใบเขียวเนี่ย เยอะมากเนี่ย เห็นไหม นี่ก็ปลูกไว้ก็แบ่งกันกินนะ เราไม่ได้ว่าหวง ก็ ใครมากินก็กินได้เพียงแต่ว่า หยิบกินแบบแบ่งปันนะ สิบยี่สิบลูกก็พอได้ไม่ใช่ว่าหอบเอาเป็นกิโลกิโลอย่างเงี้ยนะ เจ้าของไม่หวงไม่ใช่ว่า จะหอบออกไปซะเลย นะก็ต้องเกรงใจกันบ้างนะ บางทีเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้กินนะแต่ว่า เรามีความสุขที่ได้ชื่นชม นั่นแหละก็หยิบกินบ้างฮะลูกสองลูกนะ มีความสุข คือกินที่เราปลูก ปลูกที่เรากินเนี่ยมันมีความสุขจริงๆฮะ ไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูฮะ อะไรก็ตามที่เราปลูกเองนะ ดูแลเอง แล้วกินเอง มันสุดยอดมันอร่อย มันได้ทั้ง ความอร่อยจากรสชาติจริงๆของ ไม้ที่เราปลูกแล้วก็ มันมาจากใจอีกโอ้โหเติมแต่งความอร่อยเนี่ยมัน เข้าไปเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย เนี่ยเทพมิตรก็ ดูแลเงี้ยทุกเช้านะตื่นขึ้นมาก็ ทำ สวนของแก ใกล้จะเกษียณละอีก สองปีสามปีเนี่ย ก็เพ่นละ นะกลับบ้าน โคราชซะนะ เดี๋ยวนาเล็กก็ เพ่นเหมือนกันนะเตรียมรอเหมือนกันนะ นี่ เราก็ได้ทดลองเรียนรู้เรามีเรียกว่า เวทีให้เล่นมี ทุ่งนาทุ่งให้ปลูกมีอะไรให้ทดลองเนี่ย เราได้ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็คู่ขนานกันก็คือเราก็ไป เริ่มปลูกเริ่มอะไรไว้ที่นาที่สวนเราไว้แล้วนะ ไปก็ต่อยอดแค่นั้นเอง เนี่ยแหละ ความสุขของคนเราไม่ต้องอะไรมากมายฮะ แค่นี้พอ ไม่ต้องไปหวังร่ำหวังรวยหวังแค่เราอยู่อย่างมีความสุขก็พอแล้วนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมดอกไม้ในสวนแล้วก็มาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย ลูกเต็มต้นเลยสวยงามมีความสุขครับอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ